กระผมที่วงศักดิ์ ณ เชียงใหม่ เป็นประธานฝ่ายบุคคล ณ เชียงใหม่นะ โอ้ มันเริ่มตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 7 แล้ว เท่าที่ผมรู้ 2469 99 ปี นอกเหนือไปจากของ ยังมีของต่างประเทศ ในประเทศนี้นะ รัชทายาทของญี่ปุ่น รัชทายาทของอังกฤษ สมเด็จพระนางเจ้าอลิซาเบธ
ณ ปัจจุบันก็คือลูกหลานของเจ้าเจ็ดตนที่ได้ก่อร่างสร้างเมืองเชียงใหม่และล้านนาขึ้นมาใหม่ แล้วก็เอาอิทธิพลของพม่าไป แล้วก็ได้ผนวกรวมเข้ากับกรุงเทพฯ
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ อันนี้ก็เป็นความผูกพันด้านเครือญาติ แล้วก็ความผูกพันในฐานะเป็น เขาเรียกว่าข้าแผ่นดิน
เราจะเห็นว่าในยุคสมัยนั้น หรือบริบทของประวัติศาสตร์ในสมัยนั้นเนี่ย เราอยู่เองไม่ได้ ซึ่ง ณ ขณะนั้นก็มีพระเจ้าตาก ก็พระยาสุรสิงหนาทท่านได้ขึ้นมาช่วยพวกเราในการที่จะฟื้นม่าน ในการที่จะสู้กับม่าน เป็นบริบททางประวัติศาสตร์ที่ล้านนาต้องมีทางราชวงศ์จักรีขึ้นมาช่วย พิสูจน์แล้วว่า 200 กว่าปีที่ล้านนาได้เข้ากับกรุงเทพฯ เนี่ยก็เป็นยุคของการเปลี่ยนแปลง แล้วก็นำมาสู่ถึงความทันสมัยในปัจจุบัน
ชาวล้านนาทุกจังหวัดเนี่ยมีความจงรักภักดีในพระราชวงศ์จักรีมาตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้ไม่มีเปลี่ยนแปลง มีแต่เพิ่มขึ้น
สมัยของรัชกาลที่ 9 และจนถึงปัจจุบันรัชกาลที่ 10 นะคะ ดิฉันคิดว่าคนเชียงใหม่โดยเฉพาะคนที่อาศัยอยู่บนพื้นที่สูงเนี่ย จะชัดเจนว่าชีวิตความเป็นอยู่ของเขาในเรื่องการเกษตรบนที่สูงเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงไปยังไง โดยเฉพาะโครงการหลวงที่ได้เข้ามาช่วย
สมัยรัชกาลที่ 10 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา เป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับคณะประชาราษฎร์ได้อยู่เย็นเป็นสุข ได้เจริญรอยตามพระยุคลบาทของทั้งสองพระองค์ ให้ประเทศชาติเราก้าวหน้าไป